กำลังดังใน TikTok เลยคนนี้
นี่ หยุด
แกแกโทษพี่ ใส่เสื้อสีแดงครับเหมือนเด็ก
อ่ะพี่น้ำพริกไปเลยค่ะ
ได้ครับพี่
อันนี้คิดบอกพูดถึงวันนี้นิดนึงอะไร
ครับ
เราไม่คาดฝันว่าเราจะสามารถจบกับรายการนี้ได้
ใช่ครับไม่เคยคิดที่อยากจะรับรายการแบบจริงจังในชีวิตเลยพี่เพราะว่าเป็นคนที่เกิดมาไม่ชอบเรื่องเครียดครับ แล้วก็เป็นคนแพ้ได้พี่ชีวิตจริงเป็นคนแพ้ได้ไม่ชอบการแข่งขันอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่แม่เขาบอกว่าเราเก็บเราเก็บข้ามวันนะ
ตัวท็อปตัว
คือคือมะตูมเขาก็บอกว่าเป็นเรียลลิตี้พี่มันมันไม่มีบทอะ
เราก็ continue เอง
มันไม่มีบทเราก็เล่นจริงเลยถ้าเราแบบรู้สึกแบบ เครียดจริงแล้วก็บอกอ่าทะเลาะจริงแล้วก็บอกโกรธจริง
ก็บอก
เราก็บอกในรายการเลยแล้วก็ค่อยไปขอโทษทีเดียวครับเพราะว่าพี่ลูกเกดเขาน่ารักมากครับ
แต่แม่เขาบอกว่าเราโกรธข้ามวันข้ามคืนเลย
โกรธข้ามวันข้ามคืนใช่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 โกรธโกรธเรื่องจริงแล้วก็ต้องเคลียร์กันตลอดครับ
เออ
ต้องเคลียร์กันทุกอาทิตย์ก็คือถ้าเกิดเลิกแล้วครับก็จะไม่กลับบ้านรอเคลียร์กับพี่ลูกเกดก่อน
กี่ อี พี นะ
ฟาดพี่เกดเลยเหรอ
คือผมต้องเลิกรายการเนี้ยครับตอนกลางคืนก็เหมือนเมื่อคืนตีหนึ่งก็พี่ลิเดียก็โทรมา อะไรเงี้ยหรือผมก็ต้องพิมพ์ไปหานัทนิสาทุกครั้งที่ถ่ายจบครับพี่เพราะว่า เนื่องจากถ่ายแล้วมันจริงจังกันมากไงเราก็แบบด่ากันจริง ด่ากันจริงโกรธกันจริงอะไรเงี้ยพอจบรายการก็ต้องมาขอโทษกัน
ด่ากันไปถึงระดับไหนถึงต้องแบบโกรธกันข้ามวันขนาดนั้น
แม่เขาบอกว่าแรงอยู่
แรงอยู่พี่ด่ากันจริงอะก็โกรธเพราะว่าพี่ลูกเกดเขาเล่นเกมเก่งไง เขาเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมากเข้าใจป่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่จริงหรือนี่ปลอม จริงๆ
เขาใส่มาเต็มเลย
เขาเล่นเกมเก่งมากแล้วเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์ไงเราก็แบบว่าบางทีเราแบบเราแบบ เราเฮิร์ตจริงอะอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
มันหน้าหงายไหมหรือว่าแบบเวลาเจอเขาเล่นเกม
มันไม่ด่าหงายพี่แต่มันแบบ พี่เป็นคนอย่างนี้เหรอ ใช่ป่ะเพราะว่าหลังกล้องอ่ะเขาก็นิกกี้ ชูดีมาก พอหน้ากล้องเอ้าทรยศเราอีกแล้ว เราก็เลยต้องเคลียร์ว่าตกลงเป็นยังไงพี่ตกลงเป็นยังไงอ่ะใช่ครับ
หน้ากล้องเราก็แรงเหมือนกัน
หน้ากล้องเราก็แรงพี่เพราะว่ามะตูมเขาให้สิทธิ์เรา เต็มที่ เพราะว่าเราบอกเขาแล้วว่าเราไม่ได้อยากทำนะรายการแบบนี้ถ้าเกิดเขาให้เราทำอ่ะ
เอาเต็มที่นะ
เราก็ขอเป็นตัวเราใช่พี่เพราะว่าชีวิตจริงก็เป็นคนไม่ชอบแข่งไงแต่ว่าเหมือนคนเป็นไบโพล่า เวลาเครียดอะเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้มันก็ต้องแบบ ตะโกนใช่มันต้องมีตะโกนมันต้องมีโมโหอะไร
เงี้ยแพ้เสียงในหัว
เออใช่ใช่มันต้องตะโกนทีนึงใช่มันถ้าพี่พี่ไปดูพี่จะรู้ว่าเยอะเลยอะ
ถ้า
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
รายการสุดท้ายแล้ว
เป็นเอ่อเป็นครั้งแรกที่รับนะครับ ยืนยันครับเป็นครั้งแรกที่รับนะครับ Social Warrior นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีซีซั่นหน้านะครับบอกมะตูมว่าให้ไปติดต่อคนอื่นก่อนเลย
ค่าค่าจ้าง
ค่าเพิ่มค่าตัวล่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวพี่มันมันพี่ผมไม่ได้นอนเลยนะ ผมไม่ได้นอนเลยเพราะว่ารายการเนี้ยพอมันถ่ายจบปุ๊บมันยังไม่จบนะ เพราะว่ามันต้องมีแข่งต่อ แล้วก็ลูกลูกทีมอะ Warrior เขาก็จะจริงจัง
อืม
เขาก็จะโทรตามเรา โทรตามเรามาคุยงานต่ออะไรเงี้ยพี่ แล้วเราไม่ได้นอนอะคือชีวิตจริงเรายังไม่ได้มามาจุกจิกขนาดนี้เลยอะต้องมาโทรตามเราอะไรเงี้ย ไม่ได้นอนเลย
หลายคนก็ยังมองว่าแบบเราแบบมีความแบบตลกโปกฮาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องมาเป็นหัวหน้ามันจริงจังอะต้องมาใช้แบบความแบบ
ลูกทีม
เออลูกทีมแล้วต้องมาดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มั่นใจเรายังไง
คือใช่ใช่ใช่คือหน้ากล้องอะดูหน้ากล้องอะหน้ากล้องอะดูเป็นคนแบบเฮฮา
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด
อ่าหน้ากล้องอาจจะดูเป็นคนแบบอะไรแต่แต่อ่าแต่ว่าชีวิตจริงจริงๆก็มีมุมซีเรียสอยู่พี่ใช่ไหมล่ะโอ้โหพี่จะให้ผมเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาผมก็มีมุมซีเรียสแต่เป็นมุมที่คนเขาไม่ค่อยเห็นอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะได้เห็นในรายการโซเชียล
ไว้ใจไว้ใจ mentor ได้
feedback จากลูกทีมอะ
ก็เดี๋ยวไอ้ผมผม spoil ไม่ได้พี่ แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวพี่ไปดูอ่ะเดี๋ยวพี่จะรู้เลยว่าลูกเกดเบากว่าผมเยอะ
โอ้
แสดงว่าเราก็ต้องใช้พลังงานเยอะมากในการ
เยอะมากโอ้โห
กลับบ้านไป
ปวดหัวมาก ยังไม่กลับบ้านด้วยตกทุกครั้งต้องไปเคลียร์อีมะตูมมึงมัน จริง ๆ เรื่องจริงด่าตากล้องก็มี เอาจริง มีด่าตากล้องด้วย เพราะว่าอีมะตูมมันแบบเหมือนคนโรคจิตอะเสพติดดราม่าพี่เข้าใจปะเสพติดดราม่าแล้วบางทีอะถ่ายตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเที่ยงคืนมึงยังต้องการดราม่าอีกผมก็ไม่ไหวนะปวดหัวมาก อยากกลับบ้านแล้วทำไงให้ได้ให้ได้กลับบ้านด่าตากล้องแม่งเลยกลับบ้านเลยมีมีมี
เราก็ต้อง
พี่คิดว่าถ้าถ้ามัน on air ไปแล้วกระแสชาวเน็ตเขาจะเห็นใจเราไหมหรือว่าเขาจะเป็นยังไง
อาจจะมีทั้งเห็นใจและด่าเรา
แต่ส่วนมาก
ยอมรับยอมรับ
ส่วนมากคิดว่าเห็นใจหรือเปล่า
คงด่าเราเยอะก็มี คงด่าเราเยอะครับเพราะว่าเราอาจจะเป็นแบบเด็กที่ดูแบบก้าวร้าวอะไรเงี้ยพี่ เพราะว่าแบบทุกคนเขาก็รุ่นใหญ่ไงแบบพี่ลูกเกดอะไรเงี้ยคงไม่มีใครกล้าพูดแบบ ลูกเกดแม่งลูกเกด
โอ้โห
ปาแฟ้มใส่พี่ลูกเกดอะไรเงี้ยใช่พี่
เรากลัวไหมว่ามันจะไม่เหมือนเดิม ถึงแม้ว่าเราจะขอโทษไปแล้วก็ตามแต่ลึกๆเขาอาจจะยังโอเคอยู่ว่าอะไร
ไม่แน่ ไม่แน่นะเพราะว่าไลน์ไปไม่ตอบ
แล้วเจอหน้าเจอหน้ากอดไหม
เจอหน้ากอดแต่ว่าก็จะแบบมีนิ่งมั่งอะไรมั่ง
กอดแม่ไม่ยิ้มเหรอ
แต่เขาเล่นละครเก่งเราก็เลยไม่รู้ว่าอะไร
แม่ไม่ยิ้มเลย
ไม่เป็นไร you โอเค you เล่นดีมาก
เออ
เราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเล่นวะเนี่ยใช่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 
เอ้า
ถามเรื่องรถหน่อยที่เราไปชี้แจง
ครับพี่ ครับ
มันเกิดอะไร
อ๋อไม่ใช่พี่คือผมมาซื้อรถมาแล้วคนที่เกลียดผมอะ
เออ
อืม
คนที่เกลียดผมอะส่วนใหญ่แบบพวก anti fan ผมมีคนเกลียดเยอะไง
อืม
เขาก็จะไป tag พวกแบบพวกหน่วยนั้น
อ๋อ
อ่าหน่วยนี้อ่าหน่วยโน้นบางคนคิดว่าเราแบบทำเว็บมั่ง
เออ
อ่าเราแบบทำเทามั่งเป็นดารามันจะซื้อรถได้ไงวะไม่เห็นมีงานเลยอะไรเงี้ยอ่าบางคนมันมันคิดว่าผมไม่ไม่มีงานไง
เออ เออ
พอผมซื้อรถมันก็ไป tag อะไรเงี้ยผมก็เลยไปถ่ายเลย
ว่าแบบ
ไปถ่ายให้ให้เขาดูเลยว่า ถ้าเกิดเราแบบ ทำเทาจริง ๆ หรือเราทำเว็บจริงๆอ่ะเนี่ยเราโดนจับแล้วอ่าถ่ายให้เขาเห็นพี่เห็นแท็กดังเลยเราก็เลยไปถ่ายให้ดูเลย
ก็คือจัดเลยตรงนั้น
ใช่ใช่ครับพี่
มันมีเยอะไหมจะฟ้องไหมเอา
คือถ้าฟ้องมันก็คงได้แหละพี่มันคงโกคนคนด่าผมเยอะมากเลยพี่แต่ผมไม่เคยฟ้องเลยพี่
เฮ้ยได้เงินเยอะนะ
เพราะว่าไม่ใช่ฟ้องอะผมไปถามไม่ใช่ไปผมไปถามมาแล้ว มันต้องไปจ้างทนายก่อน
เออเออเออ
แล้วเขาจะคิดคดีแล้วห้าพันห้าพันห้าพันผมกลัวผมต้องจ่ายค่าทนายไปเยอะแล้วผมไม่ได้ตังค์จากคนนี่แหละผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไร
ปล่อยมัน
เออ ถ้าเกิดเขามีความสุขก็โอโอเคก็ปล่อยเขาไป
บล็อกบ้างไหมเพราะว่าคนด่าเราเยอะมาก
ผมไม่อ่านพี่
อ่า
ผมไม่อ่านพี่แต่ผมบล็อกผมผมเมื่อยนิ้วอะ
เราไม่อ่านเพื่อนส่งมาให้เราอ่านไง
ด่า เพื่อนเพื่อนส่งมาให้เราอ่านก็มีแต่ว่าเราก็เข้าไปดูโปรไฟล์เขาพี่
อ่า
อ่า แล้วเราก็โอเคเราคงให้อภัยเขาได้
ไม่
ไม่บางคนแบบชีวิตมันน่าสงสารจริง
เออเออ
เอาบางคนที่มันด่าเราอะชีวิตมันน่าสงสารจริง เพราะว่าเอากล้องมึงยังไม่ชัดเลยอะ
อ๋อ
ว่ากล้องมือถือมึงยังไม่ชัดเลยอะใช่ป่ะพี่เอาผมไม่ได้บูลลี่อะผมพูดจริงมึงมาด่ากูอะ
เออก
ล้องมือถือมึงสียังเพี้ยนอยู่เลยอะก็เลยอ้าวโอเคโอเคโอเคเออ
เราไม่น้อยหรอ
เขาใช้ฟิลเตอร์หรือเปล่า
ไม่น้อยพี่คนอย่างผมถ้าน้อยนี่ต้องออกจากวงการแล้วนะ
เออ
คนด่าผมเยอะมาก ด่าบางทีกูไม่ทำอะไรให้มึงเอาถูกป่ะพี่ ผมไม่ทำอะไรให้อะมาด่าผม
เออ
เออ ก็ด่าเขาก็ด่าบ้างไอ้ปากเบี้ยวมั่งไอ้ติดอ่างมั่งอะไรเงี้ยปล่อยเข้าไป เออ
เอามาเรื่องก้อยหน่อยไปแซวก้อยเขาอะ
อ๋อไม่ใช่คือจริงๆหกฉากครับจานพี่
อืม
มันเป็นซีรีส์
เออ
ที่มีบท
อ่ะ
แล้วนักแสดงส่วนใหญ่สามารถ improvise ได้อยู่แล้ว
เพิ่มได้
เพิ่มได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดใครดูหกฉากครับจานนะครับ
แล้วบท
คนจะเพิ่มหมด
แล้วบทนั้นเพิ่มหรือว่ามีอยู่ในบทหรือว่าเพิ่ม
มันไม่มีอยู่ในบทพี่ แต่ว่าผมมันจะดูสถานการณ์นะตอนนั้นพี่โหน่งก็ชอบเล่น
อืม อ่า
คือถ้าเกิดใครดูดีพี่โหน่งเขาแบบพี่โหน่งเขารักน้องก้อย
เออ
เวลาเขาเจอผมอะเขาก็จะแซวผมแหละ
เออ
ไอ้หวงก้าง
โอ้
ไอ้อะไรเงี้ยพี่โหน่งพี่โหน่งเขาน่ารัก
เออ
เราก็เลยเล่นตามไป
เออ
ใช่พี่แค่นั้นเองครับ
ก็คือเป็น keyword นั้นเลย
ถ้าเกิดใครใครดูดีๆนะครับ ประมาณนั้นเลยเห็นเขาเอาภาพจากหกฉากมาใช้บ่อยอะ
ใช่ใช่ใช่
เออเออเออประมาณนั้นนะ
เออ
ถามได้พี่ถามได้อย่าอย่าเกรงใจถามได้ถามได้
คือแบบ
แล้วในรายการกับพี่เฟยเห็นแซวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เฟยเป็นน้องผม เฟยเนี่ยอยู่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี มาตั้งแต่มันเด็กๆอ่ะ ผมก็เจอเฟยกับผมเนี่ยก็คือเจอกันบ่อยพี่ มีกินเหล้ากันมีอะไรกันแล้วก็ผมก็แซวปกติเพราะมันก็เป็นน้องผมเนี่ย
เออ
แต่คนก็เลยแบบไปจับไงว่าเออแบบเรามีความสัมพันธ์ยังไงตอนนี้อะไรอย่าง
อ๋อ
เงี้ย
เป็นเพื่อนกันจริงๆเลยพี่
ยังเออยังอะไรอย่างเงี้ย
คือเป็น
ยังห่วงก้าง
เป็นเป็นเพื่อนที่แบบว่าหวังดีต่อกันครับ ถ้าเกิดใครแบบรู้จักอะไรเงี้ย ผมก็เป็นเพื่อนกับบางคนเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้อันนั้นก็เรื่องของคุณแล้วกันอะไรเงี้ยแต่ผมมันเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้อะแล้วเราก็แบบว่าสบายใจจริงๆอะที่เป็นแบบเป็นเพื่อนกันนะเราก็ support เขาอะไรเงี้ยในทุก ๆ เรื่องก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่นั่นแหละทำงานถ่ายหกฉาก แล้วก็มีหมาในล่าที่แบบสลับกันเลี้ยงกันเดือนละครั้งอ่าแต่เราไปฝากเขาดูแลเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าตัวเราเองครับหนึ่งเลยคือเลี้ยงหมาไม่ดีเท่าเขา
เออ
อ่าแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาบินบ่อยไม่มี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 บินบ่อย ไม่มีพี่เลี้ยง แต่ว่าบ้านเขาอะมีคุณแม่
เออ
มีพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยเราก็เลยฝากในล่าอยู่กับเขา
แล้วเวลาเจอคนแซวอะ มันมันเป็นยังไงบ้างเวลาเจอคนแซวอะพี่โหน่งแซวไอ้เฟยแซว
ยังแซวอยู่เนี้ยแบบ
แซวกันบ่อยพี่เขาก็รู้ในหกฉากมันอยู่กันมานานพี่มันอยู่กันเป็นแบบครอบครัวใช่ครับ
แล้วเราได้เราได้แซวคู่เขาไหม
คู่ใครครับ
กับอีกคู่หนึ่ง
คู่เฟยครับหรือคู่ใคร
กับอีกคู่หนึ่ง
ก้อยท็อป
อ๋อไม่ครับ
ไปแซวเขาไหม
ไม่ไม่ครับอันนั้นมันเป็นแบบสิทธิของเขาครับเราก็เลิกกันแล้วพี่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปถามเรื่องส่วนตัวของเขาครับอันนี้ไม่ไม่รู้จริงนะไม่ได้ขี้โม้แล้วไม่เคยถามจริงๆเขาก็ไม่เคยมาถามเรื่องส่วนส่วนตัวผม
ไม่เพราะว่าบางทีแบบเฟยก็ก็อยู่กับกลุ่มนั้นด้วยอะไรเงี้ยบางทีอย่างเงี้ยมันแบบต้องมาเจอกันต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกับเฟยแล้วก็คุยแค่นั้นนะพี่เพราะไอ้เฟยมันก็เป็นน้องผมอะผมก็ให้เกียรติเขาอะถ้าเกิดเป็นเรื่องของเพื่อนฝั่งเขาอะเราก็จะไม่ยุ่งเขาก็จะไม่มายุ่งในเรื่องฝั่งเราอะไร
แล้วก็ตัวก้อยอ่ะเราเราได้คุยได้อะไรอย่างเงี้ยกันบ่อยไหม
ไม่เลยพี่คุยแค่เรื่องน้องหมาเลยอย่างเดียวเลยคุยแค่เรื่องน้องหมากับอย่างที่สองคือก้อยเขาเพิ่งส่งเอ่อบัตรเครดิตผมมาเพราะว่าไม่รู้ใครไป login บัตรเครดิตในเมลเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าช่วยไปธนาคารแล้วก็ไปเปลี่ยนสักทีอะไรเงี้ยจริงๆจริงเวลาเราใช้เงินอะไรมันจะเด้งเข้าเมลเขาไง
อ๋อ
เขาก็แค่
ผูกไว้
ไม่รู้ใครผูกไม่รู้ใครผูกเออ
หรือว่าเราผูกไว้ตอนไหนแล้วเรา
ผมโง่พี่ผมผูกไม่เป็นหรอกใช่เขาก็แค่บอกว่าฉันรู้นะว่าเธอใช้ค่าอะไรบ้างไปแบงค์ถ้าไปเปลี่ยนแค่นั้นเองพี่อย่างอื่นไม่มี
จริงๆเราเราเห็นข่าวคู่เขากับท็อปไหม
ครับมันก็เด้งมาตาม feed นั่งครับพี่
เรามีแบบเป็นห่วงหรือแบบห่วงก้างหรือ
ไม่เลยครับพี่จริงเขาเป็นคนเก่งแล้วพี่น้องก้อยเขาเป็นคนแบบเก่งเขาเป็นคนแบบฉลาดมากผมว่าเขาเป็นเขาเก่งมากอยู่แล้วอะผมว่าเขาใช้ชีวิตได้สบาย
ก็คือแบบตอนนี้คือให้ space พื้นที่ซึ่งกันและกัน
ไม่เคยยุ่งเลย
เป็นกำลังใจ
ตั้งแต่เลิกกันนี่คือไม่เคยยุ่งเลยไอ้นี่ตามแบบสัตว์จริงเลยไม่เคยแบบไปถามเลยว่ามีคนคุยไหมหรือไปไหนไปกับใครไม่เคยเลยพี่แม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยเลยครับ
แสดงว่าเขาจะมีเราก็
โอ้ก็ยินดีพี่เขาเป็นคนเก่งอ่ะเขาก็เหมาะสมอ่ะน้องก้อยอ่ะ
ไม่เสียดายหรอ
ครับพี่
ไม่เสียดายหรอ
โอ้โหเลิกกันมาแล้วพี่สองสามปีแล้วอ่ะใช่ไหมพี่อืม
แต่มันก็ยังมีแบบ
มันก็เป็นเพื่อนกันนะ
พันธะคุยกันอยู่
มันก็ support พี่เราก็ support เขาในทุกเรื่องอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบหนังเป็นละครเป็นงานเขาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
โอเค
โอเคค่ะ
จ้าโอเคจ้า
ขอบคุณณฉัตรค่ะ
ได้พี่ไม่เป็นไร
มองตรงก่อน
อ๋อ